เช่นเดียวกับกรณีของเคร้อยล้าน
ค่ะ
เคร้อยล้านหรือนายคเนศพิษณุเทพ ที่เรียกชื่อย่อกันว่าเคร้อยล้านนี่คือฉายาของเจ้าตัว หลังจากที่ก่อเหตุวันก่อนนะฮะ ไปล็อกคอนายธนาธรแล้วก็ตะโกนว่าผมมีระเบิดนะ
อืม
ก็เป็นที่แตกตื่น แล้วหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ได้ควบคุมตัววันนี้พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เรื่องนี้เดี๋ยวต้องดำเนินคดี
ยืนยันนะครับว่ากรณีดังกล่าวเนี่ย จะต้องมีการดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดฮะ เพราะว่ากรณีนี้เกิดขึ้นในที่สาธารณะที่มีคนพลุกพล่านนะตอนนี้ก็รอแต่เพียงผลการตรวจสภาพจิตนะว่าเป็นอย่างไรเพื่อนำไปประกอบสำนวนนะฮะ
เดี๋ยวก็ดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับข้อหานี้เป็นข้อหา ซึ่งมีอัตราโทษ ทั้งจำคุกและปรับแต่เป็นข้อหาลหุโทษนะครับซึ่งผู้ต้องหาเองก็ปฏิเสธนะครับเราก็จะดำเนินคดีโดยการ สรุปสำนวนนะครับแต่ว่าต้องรอผลของหมอไว้ก่อนนะฮะ คือตอนนี้ก็เราก็ส่งไปตรวจนะครับเนื่องจากมีประวัติเรื่องจิตแพทย์เนี่ย เมื่อแพทย์ลงความเห็นก็จะดูว่าสามารถดำเนินคดีต่อไปได้ไหมหรือว่าต้องชะลอจนกว่าจะรักษาให้หายนะฮะอันนี้ก็เขาก็ยังมีเคสที่เราต้องรอ คำตอบจากหมอก่อนนะครับก็อันนี้ก็เป็นเคสที่เราคงจะต้องเอามาเป็นเคสถอดบทเรียนว่าเราจะ พวกที่เป็นลักษณะจิตเภทแพทย์อย่างเงี้ยจิตเภทอย่างเงี้ยพวกเนี้ย เราก็จะเอาปัญหาของวันนี้คราวนี้เราจะให้ทางหมอเขาแนะนำนะครับว่าหลังจากนี้นะเขาต้องมีการ ดูแลตัวเองยังไงหรือว่าครอบครัวดูแลตัวเองไงนะครับก็เป็นจริงๆก็เป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับไม่ใช่เด็กแล้วนะครับว่า ออกมาได้ไหมนะครับถ้าออกไม่ได้อาจจะต้องอยู่จนกว่าจะรักษาหายนะครับคราวนี้คงไม่ปล่อยออกมาลักษณะนี้อีกนะฮะ ก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้ คราวนี้เขาอยู่การรักษาของหมอก็จะอยู่ในสายตาตำรวจแล้วนะครับแล้วก็ ยิ่งในช่วงของการประชุมสุดยอดผู้นำเนี่ย กรณีคนประเภทนี้เราจะจับตาทุกฝีก้าวนะครับเพื่อที่ทำให้ ไม่ให้ไปมีปัญหาต่อทั้งความเห็นต่างกับฝ่ายตรงข้ามด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเอเปกอย่างเดียวนะครับต่อไปเราก็จะใช้ทุกมาตรการในการที่จะป้องกันนะครับให้ดี
ความคืบหน้าเพิ่มเติมครับพลตำรวจตรีจิรสันต์แก้วแสงเอกรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ได้มีการเปิดเผยว่าแพทย์ได้ทำการตรวจอาการเพื่อประเมินวิเคราะห์เบื้องต้นแล้วเตรียมจะแอดมิดเป็นผู้ป่วยในโรงพยาบาล
ค่ะ
นะแต่ลูกชายของผู้ก่อเหตุ ได้ติดต่อขอรับตัวเคร้อยล้านกลับไปรักษาที่บ้านเอง แพทย์อนุญาตให้นำตัวกลับไปรักษาที่บ้านได้โดยผู้ก่อเหตุต้องมารายงานตัวกับพนักงานสอบสวนภายในวันที่ 8 พฤศจิกายนนี้เพื่อนำตัวส่งฟ้องต่อศาล ในข้อหาแกล้งทำให้ผู้อื่นแตกตื่นตกใจ นะ แล้วก็ทราบว่าเมื่อคืนที่ผ่านมานายธนาธรได้ให้ตัวแทนเข้าแจ้งความเอาผิดเพิ่มเติมอีกหนึ่งข้อหาคือข้อหาทำร้ายร่างกาย กรณีดังกล่าวเนี่ยต้องรอให้นายธนาธรนำผล การตรวจทางการแพทย์มายืนยันเป็นหลักฐานประกอบว่าถูกทำร้ายระดับไหนสาหัสหรือไม่นะหรือว่าถูกทำร้ายร่างกายระดับไหนก็จะประกอบเป็นการกล่าวหาอีกหนึ่งข้อหาต่อไป
ค่ะ
ขณะที่ผู้จัดมหกรรมหนังสือแห่งชาติเตรียมเข้าแจ้งความเอาผิดนายเคร้อยล้านเนี่ยเพิ่มเติมอีกหลายข้อหาฮะ ซึ่งขณะนี้ทางพนักงานสอบสวนและร้อยเวรเตรียมรับแจ้งความเอาไว้แล้วนะแล้วก็อาจเรียกตัวผู้ก่อเหตุเข้ามารับทราบข้อกล่าวหาในลำดับถัดไป พนักงานสอบสวนสน.ลุมพินีอยู่ระหว่างการพิจารณา พฤติการที่ปล่อยให้ผู้ก่อเหตุออกมาทำความเดือดร้อนให้กับบุคคลและประชาชนโดยส่วนใหญ่หลายครั้ง ซึ่งหากนับรวมกันแล้วเนี่ยมากกว่า 3-4 ครั้งขึ้นไปแล้ว อาจเข้าข่ายเป็นการปล่อยปละละเลยไม่ดูแลผู้ป่วย จนทำให้เกิดความเดือดร้อนหรือไม่ หากพบว่าพฤติกรรมเข้าข่ายอาจจำเป็นต้องดำเนินคดีกับญาติหรือผู้ดูแลที่ระบุในคดีก่อนหน้านี้ด้วยฮะ
ค่ะ
นี่คือความคืบหน้าล่าสุด 1. คุณธนาธรเนี่ย ให้คนไปแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมแล้ว 2. มหกรรมหนังสือเตรียมเข้าแจ้งข้อหาเพิ่มเติม แล้วก็ 3. พนักงานสอบสวนสน.ลุมพินีอยู่ระหว่างการพิจารณาครอบครัวที่ปล่อยปละละเลยหรือเปล่า
ค่ะ
เป็นผู้ป่วยอ้างว่าเป็นผู้ป่วยเนี่ยแต่อ้างว่ารักษาเนี่ยแต่กลับปล่อยให้มาก่อเหตุแบบนี้
อืม
เข้าข่ายปล่อยปละละเลยหรือไม่
ค่ะ
อันนี้ กำลังพิจารณาจะดำเนินคดีเพิ่มเติมอีกนะพลตำรวจตรีจิรสันต์นี่บอกว่า กรณีของนายเคร้อยล้านเนี่ย ก่อนหน้านี้เป็นข่าวอยู่หลายครั้ง อย่างการบุกเข้าไปทำร้ายร่างกาย นางวรวรรณหรือว่าป้าเป้าที่สกายวอล์กเขตปทุมวันนะนั่นก็ครั้งหนึ่งนะกรณีดังกล่าวพนักงานสอบสวนทำสำนวนส่งฟ้อง ซึ่งถึงวันนัดส่งตัวอัยการนายเคร้อยล้านไม่มาตามนัดพนักงานสอบสวนสน.ปทุมวันจึงมีการขออนุมัติหมายจับแล้วเมื่อวานนี้ นั่นคือคดีเก่านะ
ค่ะ
ขอศาลออกหมายจับแล้ว แล้วกรณีที่กลับมาก่อเหตุอีกที่มหกรรมหนังสือแห่งชาติล่าสุด คดีเนี่ย มีการนำงูไปปล่อยที่ถนนราชดำริก่อนหน้านั้นถ้าจำกันได้มาพร้อมกับรถแล้วก็เอางูปล่อยนะ
ค่ะ ใช่ๆ อืม
คดีนั้นเนี่ยพนักงานสอบสวนนัดหมายให้นายเคเนี่ยมาพบเพื่อส่งฟ้องต่อศาลแขวงปทุมวัน วันที่ 3 พฤศจิกายนนะนี่คือคดีเก่าอย่างน้อย 2-3 คดี
ค่ะ
แล้วก็มาคดีล่าสุดนี้นะ ดูแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจยืนยันว่าดำเนินคดีเด็ดขาดแน่ คือผมให้ความเห็นนะอันนี้ความเห็นนะ
ค่ะ
ถ้าป่วยก็เอาไปรักษา
ใช่
ไม่ใช่ว่ามันปล่อยให้กระทำแบบนี้แล้วถ้าเกิดว่ามันมีอะไรบานปลายไปใครจะรับผิดชอบ
อืม
ไปทำกับใครต่อใครแล้วถ้าเกิดมันร้ายแรงกว่านี้ ใครจะรับผิดชอบ
ค่ะ
ไม่ว่าเขาจะเป็นใครนะไม่ควรจะปล่อยให้ทำอย่างนี้ได้นะ